ปลาขาวงามเลยเนาะไอ้เหี่ยวเนาะ
โอ้ยนี่ได้ลาบแล้ว
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่สวัสดีครับผม
มา
มื้อนี้ก็ มาหากินคือเก่าเนาะครับพี่น้อง มาก็ไอ้เหี่ยวนี่แหละครับ หาอยู่หากินน้ำกันไอ้เหี่ยวยกนิ้วแฟนครับเนี่ย
<laughs> ได้เลย
เนี่ยครับจะมากางมองเนาะ
ต่างมองหาอยู่
มื้อนี้กางมองนี่แหละ
ไป
ห้องนี่แหละครับกางขึ้นไปนี่
เรื่องของเราครับ
ไล่ปลากัน เอาปลาขาวไปปิ้งไปลาบกินจักหน่อยมื้อนี้ มองจักเส้นไอ้เหี่ยว
อันนี้มัน3 เส้นอันนี้มอง 3เส้น
มอง 3 เส้นครับมองปลาขาว นี่แหละครับ กลางคลองนี่แหละ
เบิ่งดีๆเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าจะได้หรือบ่ได้ครับพี่น้องมื้อนี้หากินก็ โอ้แต่บ่เคยผ่านหน้าครับเรื่องหากิน มาก็ไอ้เหี่ยวนี่ ใส่เบ็ดใส่คอน้ำกัน
ก็ได้กิน ปากตั้นที่นี่แล้ว
มัดสัญญาเลยนี่ครับไอ้เหี่ยวลงไปแล้วเอากระติกลอย
อีกลอยเรา
ต้องใส่กระติก น้ำท่วมหัวครับพี่น้อง หาปลาไปปิ้งแซ่บๆแรงนี่ เกตแฟนครับ
แล้ว
ไอ้เหี่ยวลงมือแล้วครับ บนหนาพลาดหน้า เรื่องหากิน ปลาขาวปิ้งแซ่บๆเนาะพี่น้องหน้าหัวลมปลาก็กำลังมันเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ่งกันกลางแล้วจะเป็นในผลงาน จัก 2-3 ชั่วโมงก็มายามครับ นี่แหละครับ ชีวิต บ่าวเทพเนาะก็หาอยู่หากินกันไป ก็ที่เกี่ยวช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่แต่ก็ว่างจาก ลอกเกี่ยวข้าวหน่อยเหี่ยว
หลอกเกี่ยวเขา
มาหาอยู่หากิน
อยู่หากินไป
นี่ครับวันนี้เอาหม่องมา2ปากครับ อีกปากหนึ่ง เดี๋ยวไปกางต่อกัน ไปหัด อันนี้2 เส้นเครื่องเนาะ
อันนี้2 เส้นเครื่องอันนี้ดี3 เส้น
วางไว้หันก็ได้ปลาขอนแล้วครับต้มปลาขอนกินกันโอ้ยแสบเลยพี่น้อง ต้มปลาขอนหน่อยเบิดตัวกันกินไก่เหี่ยวสวงเลยเพิ่นว่า จากที่สลบเหมือนเมื่อคืนหนักไปหน่อย ได้ต้มปลาคอสวงเลยเนาะ
ไม่ได้กินคนหน่อยเจ็ดเอาเงินรับเงินมา
เมื่อวานนี่ก็ขุดมันกันเนาะครับพี่น้อง
โอ้ยเหนื่อยกันแหละ
โอ้ยเมื่อยคักเลยแบกมัน ได้
แบกเครื่องไปโกยลงเนาะ
หลายตันอยู่ครับ
โกย7-8 ตันหุ่นเลยอ่ะ
7-8 ตัน
คือก้าวไว้อ้ายก็ สั่นกันที่ก็บ่อัน
ก็ได้ ซื้อ แนวถอนกินครับ
เราหุ่นแล้ว กินลมน้ำหนาวกินเหล้าต้มกันอยู่แล้วกินเหล้าน้ำพี่อ้ายข้องร้อง
หลังที่2ผูกลักเรียบร้อยแล้วครับก็กำลังไล่ไปเนาะที่นี่ ไล่ไปน้ำคลอง ยามกลางเว้นก็บ่หนาวปานใดครับพี่น้อง แต่ยามแลงมาแล้วโอ้ยพอค่ำมืดบ่มีแดดแล้วหนาวปานหยังเลยครับ นอนดังไฟก่อไฟนอนแล้วครับก็ไอ้เหี่ยว ปิ้งปลาต้มปลากัน
ถามว่าใจเย็น ตามให้มันดีๆนี่ก็
ใกล้สิเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
กางเสร็จแล้วครับพี่น้อง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวกางไว้สักข้าวก็จังมาไล่ที่นี่ สวัสดีครับผม ได้เวลามากูม่วงแล้วเนาะครับพี่น้อง
มาเอามาใส่เบ็ดบอระเทศนะเบ็ด
เดี๋ยวเบิ่งเนาะครับ
เอาจากซิกฝรั่งมาใส่นะ
ว่าจะหมานบ่หมาน ได้เวลามากูละคำเติบแล้วครับ เอาไปเฮ็ดกินแรงเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะนี่ขาวม่วง เอ้ยขาวม่องจมๆนี่แสดงว่าปลาทั้งนั้นเด้เนาะไอ้เหี่ยวเนาะ
นี่เหรอ
แสดงว่าปลาได้นี่ถ้าขาวม่องจมนี่ครับพี่น้อง
มันหลอกกาบยังหลอกกาบยังนี่เทีย
ปลาหลายอยู่อันนี้
นี่พี่น้อง มากูแล้วเนาะ ไอ้เหี่ยวลงไปแล้ว
โอ้ยได้กินเลย ตึงลาบตึงต้มพ่อกินแม่นเอาแซ่บพ่อแรงห่อ
โบ้ยติด เขา เห็นบ่พี่น้องปลา
แซ่บแล้ว
ยกขึ้นในแฟนครับเบิ่งแน่ไอ้เหี่ยว พูดเห็นบ่พี่น้อง
คุณน่ะ
ปลาขาว
มองสองเส้นเครื่อง
ปลาขาวงามๆเลยแหละครับ
โอ้ทางฝั่งนี่ติดหลายเด้อเทียบเนาะ
เออเนี่ยตรงถ้อยจมๆอ่ะ
ติดหลายเลยอ่ะน้องเอ้ย
ตรงนี้แห้งหลายเลยเด้ไอเดียดเอายกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย โหนน่ะพี่น้องโอ้
หัวหน้า
ยปลาขาว
หัวได้กินโลละ
ปลาขาวงามๆเลยเนาะ
ลาบเลยทั้งลาบมันต้มไปหลอด ปลาเพชรปลาอะไรกันตัวใส่บกฮุงกบน้ำ
เอาไอ้ยังไม่ใช่อ่ะ เอาไอ้หาใหม่มาลงเถอะเทพ
เอาใหม่ไม่
เนี่ยโอ้คล่องหน่อยๆแต่ปลาหลายขนาดครับพี่น้อง
ลงเลย ก็ได้
น้ำท่วมหัวปะ
ติดแซวเลยครับ
กินหากินฮะ
เนี่ย น้ำท่วมหัวปะ
โอ้ยท่วมแหลมมันเลิกได้บางอัน บางอันกับบ่เลิกสองเส้นครึ่ง แต่เสียเลย มีปากเดียวนี่สามเส้นปากหนึ่ง
นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศ ตะเวนก็กำลังตกดินครับ ไอเหี่ยวลอยเอามาแล้วครับเบิงพี่น้อง โอ้ย
นี่ได้ลาบแล้วนี่ได้ลาบแล้วเทพเฮ้ย
ขนา ดใส่กลางเว้นเลยนี่ขนาดใส่กลางเว้นเลยนี่พี่น้องเบิง
กินกันแซ่บๆเฮ้อ
ยังได้ปานนี่
น้องนุ่งเอ้ย
เบิง โอ้ยปลาขาว ปลาขาวงามเลยเนาะไอเหี่ยวเนาะ
โอ้ยนี่ได้ลาบแล้ว
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่
นั่น บ่ได้ มันมีเสือกมัดเนาะเทพเนาะ
มาตัวเด็
มัดไอ้ตัวนี้ปากไอ้ตัวนั้นเลย เชือกมัดเลย เนาะ แต่เด็ดงาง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  งาปลาเค็งนี่แหม
เมื่อกี้ ไอ้2 เส้นครึ่งเดี๋ยวเบิ่งมอง3 เส้นครับพี่น้องต่อไปเป็น3 เส้นที่ถือบ่เนาะ แต่ กลางกลางเว้นก็ มันก็บ่ค่อยถือวันไหนก็แต่ก็หมานอยู่ครับแต่สู่กลางกลางคืนบ่ได้เรื่องกลางมองเขาต้องกลางกลางคืนครับ
มีอีหม่องหนึงเทียบเลยเยอะเยอะไอ้ผ้า
นี่ครับ ปลาไอ้ใส่หมองมาเนาะ โอ้
กำเนียน
เห็นบ่ ก็หลายเติบอยู่ครับ
สิบอกวิธีเหี่ยว
ปลาขาว
โอ้ยเลิกกิน
กำมองไว้ถ้ายอกมือออกมันบ่รู้ดอกปลาน่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
มองไปซิวมองยังบ่รู้
ติด หลับสามเลยครับ
กำไว้ละล่างยอกก็
นี่
ต้องมาเปียงน้ำบ้าน
พ่อได้ลาบเนาะครับพี่น้อง ไปกลางหม้อกลางกลางเว้นครับ
มองแต่หลัง300 400มึงดิสูน
มองไปที่วันนะ
ไหนมองที่300กว่าไหนยะนี่
300บ่
มื้อนี้ยายท้องว่าได้มองปลาซิวไปบ่ได้ลืม
ก็สำหรับคลิปกลางม่องมื้อนี้เนาะก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับผม
แม่นแหละ
ก็ที่ขอ
มอง มองได้ปลาซิวได้
นั่งกินข้าวกับผมอยู่
จบคลิปแค่นี้เนาะครับพี่น้อง
กินข้าวเว้นแนวเด้
ก็ได้ปลามาพ่อลาบพ่อก้อยครับผม
ห่อข้าวเหนียว
ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม
ของเสีย